นะนี่คือรอบที่สามแห่งวันนี้ เพราะว่าเมื่อคืนข้าพเจ้าตอบ เอฟ ซี เยอะแล้ว เอฟ ซี มาล้นหลามคิดถึงยายๆกันเยอะข้าพเจ้ากลัว เอฟ ซี ไม่รักข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็เลยตอบ เอฟ ซี หลังตะพึดตะพือหำปีรวยเนี่ยเด้ง
เออ
ตอบตะปีปรึ
เออ
ตอบเต้าตอบโมทะเนไดเวีย
เวสปื้
ชา
ได้เวสปื้ในเวชา
อ้าวแล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้ก็ชา
อืมแต่ว่าชานี่คือพูดว่าชา
เฉยๆมือ
ถ้าภาษาไทยก็ชา
จ้า
แต่ถ้ามือชา
สปื้
สปึ
แม่จ้าสปื้
สปึ
จ้า
แล้วเมื่อกี้เดินมาหายายปุ๊บยายบอกว่าไอ้เม้งคำนี้มันก็ได้นะเองนะ
ปปื้
ปะปึ๊
นี่ปปื้เนขี้ตาลูกปปื้เหมือนกันแหละเขมร
เออ
เขมรเขาเรียกปปื้ขี้ตานี่เนี่ยปปื้เหมือนสปื้เลย
เออ เหมือนสปึ ขี้ตาก็คือปะปึ๊
อืมปปื้
แล้วสปึ
สปื้สปื้ปปื้
เออ
เออไอ้สปื้
สสสอะไรลองปึ๊ปึ๊จะนับจะหน่อยละปึ๊
สปื้นี่คือชา
เออ
ปปื้นี่คือขี้ตาปปื้เน
เออ
ขี้ตาลูก
เออโอ้ฝีมือนะคนแก่โบราณมีคนเอ่ยพอดีอัดไปสามรอบนี่รอบที่สามเนอะ
อืมได้
เท่ไหมยาย
ได้หรือไม่ได้ดอก
ถือชาแล้วเท่ไหมล่ะ
เฮ้ เฮ้
<laughs> ถือชามือชา ถือชา
เออสปื้
เออสปึ ขี้ตา
เน
เนี่ยไม่